ขยับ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 เข้ามาสิ
ยับขยับขยับขยับเข้ามาสิ
กระแซะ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 
กระแซะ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 
เข้ามาสิเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันฟังอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิอยู่ชอบพี่เบิร์ดปะ
ว้า ว ชอบมากค่ะ
ใช่ไหม Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาวถึงยาวชิวๆได้ไหมรู้ไหม
ดวงใจฉัน
ดวงใจฉันปลิว
ปลิวไปไหนปลิวไปไหน
ทุกคนวันนี้วู้ดดี้จะมีนัดกับสาวสวยสาวน้อยที่แบบโอ้โหร้องเพลงเก่งมากเลยนะครับแล้วก็น่ารักมากน้องแอลลี่นะครับซึ่งวู้ดดี้ไม่ได้เจอมานานมากตื่นเต้นมากที่แอลลี่จะมาขึ้นรถกับวู้ดดี้และเดี๋ยววู้ดดี้จะพาแอลลี่ไปส่งที่สนามบินด้วยนะครับอยากจะบอกทุกคนว่ารถคันนี้คือรถที่วู้ดดี้เลือกมารับน้องแอลลี่นะครับเป็นรถที่วู้ดดี้เลือกเองอย่างง่ายมากนะครับเพียงเข้าไปที่แอป อี วี Me อี วี แล้วก็ เอ็ม อี อี วี Me นะครับเป็นบริการให้เช่ารถ อี วี หลากหลายรุ่นมากเลยนะครับทุกคนครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถเปลี่ยนรถได้ตามใจนะครับไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายอื่นๆเช่นพวกค่าภาษีนะครับค่าประกันค่าซ่อมบำรุงนะครับเช็คระยะทางต่างๆโดยที่เริ่มต้นแพ็กเกจนะครับมีทั้งแบบรายวันรายเดือนแล้วก็มีรายปีด้วยนะครับจะบอกว่าราคาเนี่ยรวมพรบประกันชั้นหนึ่งค่าซ่อมบำรุงนะครับแล้วก็พร้อมช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับลองไปดูแล้วกันนะครับที่แอป อี วี มี จะบอกว่าตอนนี้นะครับเขามีการเปิดให้บริการแล้วทั่วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็มีต่างจังหวัดด้วยมีที่ภูเก็ตมีขอนแก่นแล้วก็มีเชียงใหม่ด้วยนะครับที่สำคัญในกรุงเทพเนี่ยนะครับเขามีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านจริงๆเข้าไปดาวน์โหลดเลยนะครับแอป อี วี มี อี วี แล้วก็ เอ็ม อี แอปนี้เจ๋งจริงทุกคนเข้าไปเลยนะครับแอป อี วี มี ครับ Hey Hey แอลลี่สวัสดีครับ
ว้า วโอ้ว้า
Hi
วสวัสดีค่ะ
How are you
I'm so good how are you คะ
สวยจังเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
คือเราไม่ได้เจอกันนานมากเลยอ่ะพี่เจอแอลลี่ตั้งแต่แอลลี่ยังตัวเล็กเลยอ่ะเด็กๆมาก
ใช่ค่ะ หนูหนูจิ๋วเลยปะคะ
ใช่แล้วตอนที่โตมาทำไมเราไม่เจอกันเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะหนูงงเหมือนกันว่าแบบทำไมไม่เจอเลย
ใช่ไหมแล้วรายกงรายการอะไรก็ไม่เคยมาออกเลยอ่ะ
ต้องมาออกบ่อยๆแล้วนะคะ
ในที่สุดไม่แต่หมายถึงว่าหมายถึงว่าตอนแบบหลังๆเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยไงเออแต่วันนี้พี่ก็จะพาแอลลี่ไปส่งสนามบินช่วงนี้บินบ่อยปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ช่วงนี้บ่อยๆขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบมีงานต่างประเทศด้วยค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวนี้จะบินไปไหนฮะ
ฝรั่งเศสค่ะไปกราสค่ะ
ไปทำอะไรอะฮะ
ไปงานของ Chanel Beauty ค่ะใช่ก็จะไปแบบว่ามี
อ่า
activity ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคนี่ขึ้นมาบนรถแล้วพี่อยากพี่อยากจะเริ่มด้วยเพลงนี้ได้ไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ
เพลงที่แบบว่าเปิดตัวแอลลี่เมื่อประมาณ สามปีที่แล้วได้ไหม
ว้าว
How to love How to love
Oh wow.
We found somewhere between you and I ลองมารักกันสักทีดูไหม ลองดูไหม
ดูไหม I'ma tell you now
I'm telling you เธออยากจะได้หัวใจเธอต้องใช้หัวใจ เอามาแลกใจของเราเก็บไว้ ลองดูไหม I'm telling you แค่เคยถามว่าได้หรือเปล่าอยู่ที่ไหนเธอช่วยใส่ใจฉันเหมือนเดิมทุกวันก็
ก็พอ
Whoa, this song's so high. <laughs> Wow. Wow. <laughs> คือมันสูงจริงๆนะคะมันต้องตั้งสติค่ะ
เสีย คีย์มันสูงอะ
โอเค
เธออยากให้เขารักเธอแค่รักเขาก็พอ
Woo!
จะรู้เองว่าเธอจะให้เขาโดยไม่ต้องขอและถ้าหากเธอรักเขาจนมากพอแค่จะทำให้เขารู้สึกมีความหมายพอรับรู้ได้แค่มองตา
อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินขยับเข้ามาก่อนอยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ถ้าจะ kiss อย่าหลบสายตา
Woo!
Oh, it's a high song.
Show me how to love,
So high. So
How to love, show me how to love, how to love,
how to love.
how to love, show me how to love, how to
Show
vocals.
love, how to love.
Show me how to love, how to love.
Let's do this. อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love ไม่ต้องเขินขยับเข้ามาก่อน อยากจะรักกันหรือเปล่า Let me show you how to love เธอจะ kiss อย่าหลบสายตา แต่เมื่อกี้เพิ่งสังเกตว่าเพลงมันสูงเหมือนกันเนาะ
มันสูงมากเลยค่ะเวลาหนูร้องเพลงแบบ
เออไม่แต่คีย์ที่เราเลือกเมื่อกี้คือ your original key นะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว you ตกใจว่าเพลงตัวเองสูง
<laughs> คือทุกครั้งที่ร้องอะค่ะ จะตกใจทุกครั้งว่าแบบ oh my god it's really this high แบบช็อกมากค่ะ
เออ it is แล้วเพลงที่ you แต่งชื่อเพลงอะไรนะ
มีมีเพลงชื่อว่า Heartbeat ที่หนูแต่งเองแล้วก็มีเพลงล่าสุดชื่อว่า Passcode
เออซึ่ง Passcode เนี่ยพี่เอาเอา original มาเลยนะ แล้วพี่ก็บอกทีมงานบอกว่า
It's
I จะเลือกท่อนที่แบบ you แบบ <laughs> ไม่ที่ you ไม่ไหวเดี๋ยว I ขึ้นให้ไม่มีปัญหา
Oh โอเค
เออที่ไม่ไหวเดี๋ยวขึ้นให้เออ
ได้เลยค่ะ
เก็บมันไว้ดีกว่าปิดเอาไว้ดีกว่า ความลับนี้ที่ยังไม่อยากจะพูดไป เธออย่ารู้ดีกว่า ไม่อยากเสียน้ำตา ถ้าเธอไม่คิดอะไร คงเสียเธอไปจากนี้ เธอบอกเธอไปแล้
เธอบอกเธอไปแล้
ว
Woo!
ว
เราจะเป็นคนรักกันหรือฉันจะเสียเธอไป เพื่อที่คอยแอบรักเธอ
แอบรักเธอ
ยังไม่พร้อมจะเสียใจ ฉันคงไม่มีเธอไม่ไหว อย่าบอกเธอเลยนะนะ
อย่าบอกเธอเลยนะนะ
อย่าบอกให้เธอได้รู้ว่า ฉันเองที่รักเธอเท่าไร
อย่าบอกเธอเลยนะนะ
อย่าบอกเธอเลยนะนะ ซ่อนมันไว้แค่ข้างใน พื้นที่ที่ขอเก็บเอาไว้
Here it comes.
มา
ถ้าเธอบังเอิญเป็นแบบฉัน อย่าทำให้ฉันคิด มากมาย
You can do this!
Baby เธอรู้สึกบ้างไหม
Woo! Oh my God!
อย่าบอกเธอเลยนะนะ
เธอเลยนะนะ
ซ่อนมันไว้แค่ข้างใน
ข้างใน
พื้นที่ที่ขอเก็บเอาไว้
ขอเก็บ รู้แค่
รู้แค่คนเดี
คน เดียว
ยว
Woo!
Super high so
Yes! Yes! You can do this! You can do this!
I just when I sing live อะค่ะเวลาไปคอนเสิร์ตคือหนูต้องแบบตั้งจิตดีๆ
เออ
มากๆว่าแบบโอ้โห how am I gonna do this?
เคยร้องแล้วมัน crack ปะ
เคยค่ะ
ทำไงอะ
Oh,
ทำไงอะ
I just I was so embarrassed ค่ะมันแบบ second hand embarrassment มันมันตีกลับมาแรงมากค่ะ
เออ
แล้วมันอายมาก แต่หนูก็แบบ เอ๊ะมันก็เรื่องปกติอะค่ะ
เออเออ
ใช่สำหรับนักร้องมันก็แบบ uh, we have our good days and bad days ค่ะ
แล้วแล้วแบบว่าฟังเพลงตัวเองปะ
ไม่เลยค่ะ
ฮะ
เป็นคนไม่เป็นคนฟังเพลงตัวเองไม่ได้ค่ะ
What ทำไมอ่ะ
หนูเขินนะคะ เหมือนหนูจะจับผิดตัวเองว่าแบบ โอ้ part นี้หนูร้อง เอ๊ะมันควรจะดีกว่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Don't tell me you're one of those perfectionists.
Yes, I am.
จริงเหรอ
<laughs> หนูหนูเป็น perfectionist หนักมากค่ะ
Oh my god เออแล้วแล้วตอนไหนที่ค้นพบว่าตัวเองชอบชอบดนตรีอะ
เอ่อจริงๆชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะเป็นคนที่แบบชอบไปคอนเสิร์ตมาก
อืม เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็จริงๆที่ spark เลยที่เป็นคอนเสิร์ตที่
คือ
spark คือคอนเสิร์ต Lady Gaga
เออเพราะว่า
I was in first grade <laughs>
<laughs> จริงเหรอ
ใช่ค่ะแล้ว
ปหนึ่งแล้วไปเลดี้กาก้าเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วคือตอนนั้นนะคะหนูป่วยมากเหมือนตอนนั้นหนูเป็นไข้หวัดอะไรสักอย่างค่ะแต่ป่วยอะค่ะ
อ่า อ่า
แล้วแบบ obviously พอซื้อบัตรมาแล้วก็อ๋อต้องไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปแล้ว
เออ ปหนึ่งแล้วยูรู้ฟังรู้เรื่องเหรอหรือว่าตอนนั้นก็รู้จักเพลงอยู่แล้ว
ชอบมากเลยค่ะชอบ Lady Gaga มากแล้วก็คือที่
อ๋อเหร อ
inspire หนูคือพอหนูไปอะค่ะเขาสามารถทำให้หนูหายป่วยได้เหมือนเหมือนเขาแบบเหมือนหนูลืมไปเลยว่าป่วยลืมไปเลยว่าเจ็บคอลืมไปเลยว่าไข้ขึ้นนะคะแล้วอยู่ดีๆหนูก็แบบกรี๊ดได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยหนูเลยรู้สึกว่าแบบ
ว้าว
music มันแบบ
พลังของเลดี้กาก้าที่ส่งมาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาทำให้หนูแบบหายป่วยได้เลยค่ะ
ว้าว หายป่วยเลย
ใช่ค่ะ
เรียกกำลังจะไปส่งอยู่ที่สนามบินแล้วช่วงนี้บินบินบ่อยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเวลาบินเนี่ยก็คือส่วนใหญ่บินไปที่ไหนมากที่สุดอะตอนเนี้ย
อืม Well มีช่วงหนึ่งหนูไปกับเกาหลีบ่อยมากค่ะเพราะว่าทำเพลงด้วย
อืม
แล้วก็ this is my second time in France ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งไปอเมริกามาด้วยไปโชว์มา
เออ ชอบอยู่บนเครื่องบินไหมอ่ะ
ไม่ชอบ ไม่ชอบเลยค่ะ
เหรอ พี่พี่พี่แต่ทำไมไม่ชอบเพราะอะไรอ่ะ
หนูกลัว หนูกลัวเวลามันสั่นนะคะ แล้วหนูต้องจับแบบ
อ๋อที่เป็น turbulence ใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูต้อง grip it so hard like
เออ เออ
คือหนูชอบคิดว่าการที่หนู grip แรงๆค่ะ การที่หนูแบบ
เออ จับไว้แน่นๆใช่ไหม
control จับไว้แน่นๆคือ
มันจะแบบหยุดเขย่าอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ หนูชอบคิดว่าการที่หนูจับแน่นๆนะมันจะช่วยให้เครื่องบินอยู่เฉยๆได้
พี่ก็มีเหมือนกันเลยแล้วเพิ่งเป็นเมื่อไม่นานมานี้สมัยก่อนชอบขึ้นเครื่องบินมากใช่ป่ะแล้วก็จะชอบบินไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่เมื่อสองปีที่แล้วอยู่ดีขึ้นแล้วมันก็
ค่ะ
panic ไม่รู้มันมาเองแล้วก็ตอนที่มันตกหลุมอากาศพี่ก็จะนอยมากจนไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นกัปตัน
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย you I I เครียดมากเรื่องนี้ทำไงดีเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้หลุมอากาศเนี่ยมันเหมือนกับรถน่ะแล้วก็ไปเจอหลังเต่าไปเจอหลังเต่าแบบว่าแค่
อ๋อ จริงเหรอคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะลูก what do you call them the
The the the thing that makes you slow down <laughs> ตึงๆอะค่ะตึงๆ
เออไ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 อตัวไอ ไอตัวตึ้งๆไอตัวตึ้งๆแหละหลังเต่าป่ะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ช่วยเม้นมาหน่อยนะว่าไอไอไอนั่นเขาเรียกว่าอะไรหลังเต่าหรือเปล่าหรือตึ้งๆอ่ะเออนั่นแหละเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบเป็นคลื่น
ตึง ใช่ค่ะ ตึงๆจริงเหรอคะ
มันไม่มีวันตกด้วยด้วยเทอมแล้วบอกไม่มีทางตกหลุมอากาศแบบฟึบก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเทคโนโลยีมันล้ำมากตอนนี้เขาบอกว่าไม่ว่าจะยังไงก็ท่องไว้ในใจว่าเวลาเจอไอ้คลื่นพวกเนี้ยคิดซะว่ามันอยู่บนบนบนรถไฟเหาะ
Really? Okay. จริงเหรอคะ โอเค ค่ะ ถ้าหนูชอบคิดว่าหนูนั่งอยู่บนรถเมล์อะค่ะหนูก็จะแบบ I'm okay I'm okay just like on the road แต่มันไม่เหมือนกันไงคะเพราะ it's like มองออกไปแล้วแบบ where am I มันแบบ floating อะค่ะ
จำไว้เลยทุกครั้งที่อยู่บนเครื่องบินนะว่าโอกาสที่อยู่จะตาย
ค่ะ
บนรถบนท้องถนนมีมากกว่าเครื่องบินล้านเท่า
Okay I'll try to I'll try to have a positive mindset <laughs> จะพยายาม
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะอยากจะบอกทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชอบเดินทางแบบวูดดี้กับแอลลี่เนี่ยนะครับหรือว่าชอบแบบไปไหนมาไหนบ่อยๆเนี่ยนะครับอยากจะแนะนำนะครับเพราะว่าเวลาเราเดินทางเนี่ยเราจะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินใช่ไหมครับแต่นอกจากตั๋วเครื่องบินแล้วเราต้องซื้อประกันถูกไหมแล้วถ้าเกิดประกันเนี่ยเราต้องซื้อแบบให้มันคุ้มแล้วก็ต้องมีการเปรียบเทียบเนี่ยหลังๆวอดอเนี่ยนะครับเริ่มนะครับรู้ trick เพราะอะไรรู้ไหมครับเข้าไปที่ Hey Goody นะครับเป็นเว็บไซต์ที่จะมีการเปรียบเทียบประกัน อันนี้แนะนำเลยขอย้ำ Hey Goody ชื่อก็เหมือน Woody แต่ว่าเปลี่ยนตัว W เป็นตัว G Hey Goody นะครับหลังจากนั้นไปก็หมดห่วงเลยเพราะอะไรรู้ครับ เพราะว่าเขาสามารถช่วยเราได้เยอะมากบอกเลยนะครับ มีการแนะนำประกันนะครับทริปเดาแล้วก็มีการเปรียบเทียบราคาให้แล้วก็ให้โปรโมชั่นเด็ดด้วย อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่มันเจ๋งมากใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ ชอบมากเลยคือมันประหยัดเวลาสุดๆนะครับเหมาะมากกับนักเดินทางแบบพวกเรานะครับ หรือว่าใครที่ชอบเดินทาง บอกเลยว่าคุณจะต้องเข้าไปดู Hey Goody ให้ได้นะครับ เป็นเว็บนะครับขายประกันที่แบบไม่โทรมารบกวนแบบ ไม่โทรมาแบบทำให้เราแบบ oh my god โทรมาทำไมอะไรเงี้ยหรือว่าโทรมาแล้วก็เสียเวลาพวกเราแล้วเราบางทีเราก็ไม่อยากคุยไงกับ call center อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้น Hey Goody บอกเลยว่าไม่วอลแวร์แต่ Woody วอลแวร์นะครับแต่ Hey Goody ไม่วอลแวร์นะจ๊ะ Puppy Love ของตัวเองอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ จริงๆ หนูเป็นคนหนูเป็นคนชอบ
จำได้ปะ
imagine นะคะ
อืม
<laughs> แบบว่าชอบเพ้อฝันแล้วก็จะชอบคิดว่าแบบ
เออ
I'm in a movie all the time so sometimes แบบคือแค่
เหรอ
random people ทำอะไรให้แบบว่าแค่แบบขอยืมดินสอ
เออ เออ
ก็จะแบบ <laughs> ว้าวใช่ค่ะที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว้าว แล้วแล้วคนที่สมมติ you ชอบอย่างเงี้ย you ต้องบอกเขาไหมว่า
ค่ะ
I เป็นคนแบบนี้นะอะไร I ชอบแบบนี้อะไรเงี้ย
หนูไม่เคยบอกชอบใครเลยค่ะไม่ไม่เคยเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะแล้วหนูก็เป็นคนที่แบบคือหนูชอบชอบดูซีรีส์ชอบดูหนัง I I feel like I thrive off of that already แบบพอแล้วอะค่ะแค่แค่ได้ดูซีรีส์แล้วเรารู้สึกว่า
เออ เออ
oh that's so cute แค่นั้นก็พอสำหรับหนูแล้วค่ะ
ว้าวแค่นี้ก็ฟินแล้วเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะก็ก็แบบว่าเพราะว่าหนูทำงานเยอะมากอะค่ะแล้วแบบเหมือนหนูหนูรู้สึกว่าหนูเอาตัวเองไม่รอดเลย
เออ
<laughs> หนูแบบ control หลายอย่างพร้อมกันไม่ได้ค่ะ
ดังนั้นเอาตัวเองก่อนแล้วกันแต่
ใช่ค่ะก็เลยแบบโอเค I'll
แต่ว่าใน อนาคต I mean we're talking about family ก็ไม่ได้คิดถึงแบบจะต้องแบบแต่งงานแล้วใช่ปะ
do myself ใช่แบบด้วยความที่หนูแบบชอบชอบ where I am มากๆตอนเนี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบมีอีกหลายอย่างที่อยากทำมาก
อืม อืม
ก็เลยยังไม่เคยแบบคิดไปถึงจุดนั้นเลยค่ะ
เออ งั้นเวลาแต่งเพลงมันนึกถึงอะไรอ่ะ
Heartbeat ที่หนูแต่งเองก็คือ super super lovey dovey แต่อันนั้นก็คือแค่คำว่า
เออ
heartbeat มันก็พาให้หนูแบบ
อืม
imagine things ได้แล้วอะค่ะเหมือนกับว่าหนูก็จะลองคิดดูว่าแบบโอเค
เออ
what what would make my heart flutter แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้แบบใช้อะไรจากชีวิตจริงขนาดนั้นเลยค่ะ
อืม คือไม่ต้องไม่ต้องมีความสัมพันธ์จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถแบบว่าเขียนเพลงได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือ I would put myself in a different world
อืม
where maybe I am in love แล้วก็จะเขียนเพลงจากตรงนั้น
อ่า อยู่ร้องมาทุกแนวแล้วใช่ปะยกเว้นแนวหนึ่ง
ค่ะ
แนวอะไร
<laughs>
รู้ใช่ไหม
แนวตั้งเราเล่น
<laughs> ไม่ไม่ใช่
เฮ้ยแนวอะไรอะคะ
ลูกทุ่ง
You know what? It might be a future concept for me ค่ะ
Yeah I ว่าอยู่ ร้องลูกทุ่งก็โอเคนะพร้อมมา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 
Maybe I should go แสกระแส พร้อมพร้อมกระแสขยับขยับแล้วค่ะ
แต่คนเอามา cover let's let's do this มา
Let's go
ขยับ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 เข้ามาสิ
ยับขยับขยับขยับเข้ามา กระแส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 
กระแซะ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  เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิตอนแรกแบบว่าพี่ไม่ไม่เคยรู้เนื้อรู้ป่ะ
ขยับขยับ จริงเหรอคะ
แล้วพอมาอ่านเนื้อแบบ oh my god it's such a naughty song เพลงมันซนมากเลยอ่ะเออ
โอ้ เพลงแบบวู้
หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ลูกกระท้อนนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยชูบรับทานหวานขึ้นมาได้เกิดว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
มาได้ ขยับขยับขยับเข้ามา ขยับขยับขยับ กระแส วู
มัน้ก่อน เชื่อดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแป้งขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันก็โปรักเขาเฝ้าแต่มองตา
แมวง่วงนอน มองตา
ห่างตั้งว่าสองวาโถยังขาสั่นเกิดมาเป็นชาย
ขาสั่น เอ้ย
ถ้ามัวอายกันฟังอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 
ว้า ว เอ้
เข้ามาสิ
ย
ขอจอดก่อนแป๊บหนึ่งนะแอลลี่พี่ลืมไปเลยว่าพี่อ่ะไม่ได้เอาน้ำมาด้วยเดี๋ยวพี่ไปออฟฟิศแล้วก็เอาน้ำมาก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ บอกบอกลืมลืมน้ำได้ยังไงเมื่อกี้นี่อยู่บนรถแอลลี่แล้วไม่มีน้ำอ่ะ
วู ดดี้มาเลยเดี๋ยวแอลลี่รอ มามาเลย อันนี้เดี๋ยวจะแสดงให้ดูนะว่ามันทำน้ำแข็งได้ด้วย อันนี้คือ Coway My Ice
รู้แล้วก็อีกอาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่แล้วไง จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยชอบมากเลยนะครับ
อ้าวเหรอ
เพราะว่า Coway My Ice เนี่ยมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะครับ มีสี gray แล้วก็มีสี white ซึ่งตอนนี้วูดดี้ชอบมาก เพราะมันมันเก๋อะเอาไปตั้งที่บ้านตั้งที่ออฟฟิศแต่ตั้งที่ออฟฟิศนี่ก็เก๋ด้วย มีอีกเครื่องอยู่ที่บ้านก็ชอบมากเลยป๊อกกี้
อ่ะเลือกได้ด้วยว่าจะเอาน้ำเย็นน้ำอุ่น
เรารู้
โอเค
มีทั้งแบบน้ำเย็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำอุณหภูมิห้อง แล้วไม่ใช่แค่นั้นเรารู้ด้วยนะ มันสามารถที่จะเลือกได้ว่าอยากจะใส่แบบ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือ หนึ่งพันมิลลิลิตร เป็นยังไงรู้ดีไหม
เออ รู้ดีว่ะ
มึงไม่เคยรู้กูรู้ใช่ไหม
ไม่รู้
อ่ะอ่ะมึงอยากพูดอะไรมึงพูด
กูพูดไม่ออกละ
<laughs> แต่ป๊อกกี้รู้หรือเปล่าว่ามันสามารถจำแก้วของเราได้
เหรอ
ใช่ อันนี้ไม่รู้อ้าวไม่รู้เลยสิ หมายถึงว่าอย่างแก้วของวูดดี้เองเนี่ย
รู้ อ่ะ
ถ้าเกิดว่าใช้เป็นประจำเนี่ย มันจะล็อกสเปคเลยว่าต้องการกี่มิลลิลิตร
อืม อ่านี่แก้ววอดอ
อ่านี่แก้ววอดอเราใส่เราใส่โปรแกรมเราใส่ไปที่ amount ใช่ไหม
ที่เมาส์นี้ใช่ไหม
อ่า
ไม่ครับ
my cup ถูกต้อง
อ่าไหนลองดู
อ่ะ
กด
อ่ะกดนะ แล้วแล้วมันก็เป็นระบบ touch screen ด้วย
เออ ความเก๋คือมันแบบเรียบหรูดูดีมากเลยอ่ะ
อยากจะแนะนำทุกคนจริงๆนะครับว่า Coway My Ice เนี่ย work จริงๆ ไม่ใช่แค่เก๋แล้วก็สวยแต่ว่ามัน multi functional ดื่มน้ำก็ได้มีน้ำแข็งด้วยนะครับ
ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไหมฮะ ตามปริมาณที่ล็อกไว้เลย ดังนั้นในบ้านเนี่ยบางคนอาจจะแบบดื่มน้อย
ว้าว
ดื่มมาก แก้วไข่แก้วมันก็สามารถล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเปลืองไฟด้วยนะครับ เพราะ Coway My Ice เนี่ยมี Eco Mode นะครับ ทุกคนประหยัดพลังงานในตอนที่ไม่ใช้งานได้ด้วย เครื่องกรองน้ำเนี่ยมีระบบ อาร์ โอ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมั่นใจเรื่องความสะอาดนะครับ ด้วยการมีระบบฆ่าเชื้อจาก ยู วี ที่คอยฆ่าเชื้อหัวก๊อกนี่นะครับ แล้วก็ถังน้ำแข็งด้วยนะครับ ขอบอกเรื่องราคานิดนึงว่าถูกใจสบายกระเป๋ามากนะครับ เพียงแค่คุณ subscribe เดือนละแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้ครบทั้งน้ำแข็งแล้วก็น้ำดื่มนะครับ ในเครื่องเดียวตกวันละประมาณคำนวณสิ
สี่สิบสามบาท
โอเค
ไม่คนนี้ปกติอะซื้อน้ำขวดอยู่ไง
เออ
น้ำขวดน้ำแข็งก็ซื้อแยกใช่ป่ะ
เออ
เราคำนวณมาแล้วปกติเราได้เราต้องจ่ายเดือนละประมาณพันแปดถึงสองพันบาท
อ่า
อันนี้คือ
พันสองร้อยเก้าสิบบาท
แล้วน้ำแข็งที่ซื้อมานี่คือไม่รู้ด้วยนะว่าน้ำสะอาดหรือเปล่า
ใช่ อีกวัน
อันนี้คือ น้ำแข็งที่มาจากน้ำกรอง
จำได้ไหมปีที่แล้วเราไปกินน้ำแข็งที่ไหนก็ไม่รู้ว่าท้องเสีย
เออใช่
เออพอมีเครื่องนี้เราก็มั่นใจได้เลยว่าน้ำแข็งที่ผลิตในบ้านเราเองเนี่ยยังได้ความสะอาดปลอดภัยจากนวัตกรรมดีๆนะครับของ Coway ที่ให้เรื่องความสะอาด แล้วก็ได้รับการบริการดีๆอีกด้วยนะครับเพราะว่ามีโคดี้รู้ไหมโคดี้คืออ่าไม่รู้เลยสิแบบนี้ก็ไม่รู้นะโคดี้เข้ามาดูแลทำความสะอาดให้เราทุก
อะไรเหรอ
สอง เดือนนะครับแล้วก็เปลี่ยนไส้กรองทุก สี่ เดือนอีกด้วย
จ่ายตังค์ไหม
ไม่ต้องเสียเรา subscribe แล้วไง เข้าใจไหมตอนนี้เป็น subscriber ก็คือคุณจ่ายต่อเดือนเท่านั้นเอง
อุ้ย
เอออันถือ
ดีจังเลยอ่ะ
ถือว่าเป็นระบบที่ work มากเลยนะครับ Coway นี่มีเครื่องกรองน้ำให้เลือกมากมายให้เลือกอีกหลายรุ่นนะครับ subscribe เริ่มต้นเดือนละเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจก็ติดต่อไปที่ฮอตไลน์หมายเลข หนึ่งสี่สองหนึ่ง หรือว่าเข้าไปดูที่เว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โคเว ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กันได้เลยนะครับรับประกันได้เลยว่าอันเนี้ยคัดกรองมาให้แล้วของดีที่วูดดี้พกไว้ที่ออฟฟิศแล้วก็ที่บ้าน เดี๋ยวไปร้องเพลงกับแอลลี่ก่อนนะ
โอเคไป
โอเค แล้วแก้วแอลลี่ล่ะ
เดี๋ยวเอาตามไปให้
รีบๆนะน้องรออยู่
จ้า
you ชอบพี่เบิร์ดปะ
ชอบมากค่ะ
ใช่ไหม
ชอบมากค่ะ
อ่ะชอบมาก
I love พี่เบิร์ดนะ
อ่ะ ร้องเพลงพี่เบิร์ดสักเพลงไหมเอาไหม
ได้เลยค่ะ Positive energy.
Yes, here we go.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย Woo!
You เป็นคนสนุกมากนะผมบอกเออ I นึกว่า I จะแบบว่าเต็มที่ you แบบนำ I ไปเยอะมากเลย มา จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว ว้าวว้าว
ว้าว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 เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งให้เจอเธอแกล้งให้เจอเธอดูอย่าห้องคบแกเซ็งใจเจ้ากรรมก็รักแบบไม่รู้
Yeah. Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาวถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว
ปลิวไปไหนปลิวไปไหน
รักเธอมากเกินมากมายมาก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 มาย
Oh don't you so สังกตา
ฉันก็ตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตา on my eye I love the rap part.
Yo, let's go.
Too much, so much, very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด
Hey.
แรกๆก็ดูงั้นๆ พอดูอีกวันน่ารักชะมัด
น่ารักใช่ไหม
เราก็เลย see action action
อ้าไปแบบไปอยู่บางพลัดเอ้ย
Hey
ชีวิตสุขุมวิท
hey
ก็ไปอยู่วัด
hey เอกมัยวัฒนทอง <laughs> Oh yeah
เอ้ย
yeah
เราเน้นจบค่ะ Love you too much.
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
Too much, so
เอ้ย
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย
Oh, don't you so สังเกตใจ
I hate to lie ไม่อยากให้น้ำตาออกมา Wow wow I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย Wow
We did it!
We did it!
ท่อนแรปเมื่อกี้หนูดำน้ำขึ้นมาลงเรือแบบงงไปหมด
ไม่ I ก็ไปกับ you นั่นแหละ I ดำลึกมากเลย เออ โอเค so thank you so much ขอบคุณมากเลยแอลลี่ที่มานั่งเป็นเพื่อนพี่ในวันเนี้ยเออ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาส่งหนูไปสนามบินนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่งงเนอะแบบว่านานๆทีแบบว่ามีคนไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ใช่เรามันแบบ you enjoy เนอะ
enjoy มากค่ะปกติแบบหนูชอบฟังเพลงในรถมากเลยค่ะ
พี่กลัว พี่กลัว you จะไม่ joy ก็เลยแบบว่าเลือกเพลงที่แบบ
Oh wow
yeah I had so much fun
I had so much fun.
yeah yeah อยากจะฝากบอกทุกคนด้วยนะครับว่าใครที่เป็นนักเดินทางอย่างพวกเราเนี่ยนะครับอย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ Hey Goody เป็นเว็บเปรียบเทียบประกันนะครับที่ Woody ชอบมากที่สุดในตอนนี้เลยนะครับเหมาะสำหรับนักเดินทางอย่างพวกเราทุกคนเลยนะครับเขามีโปรโมชั่นลดให้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงใส่โค้ดนะครับ Hey Goody หนึ่งศูนย์ ได้เลยนะตอนนี้ขอย้ำอีกครั้งว่า Hey Goody เนี่ยไม่ได้มีแค่ประกันธรรมดาธรรมดานะครับมีทั้งประกันรถยนต์นะครับประกันรถยนต์ไฟฟ้าประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุนะครับมีครบเข้าไปเลือกได้เลยนะครับจำให้ดีๆนะครับ ถึงวอดอจะวอแวร์แต่ Hey Goody ไม่วอแวร์นะครับไม่ใช่เว็บไซต์ที่มีใครมาโทรรบกวนอย่างเด็ดขาดนะครับขอบคุณนะแอลลี่และขอขอบคุณด้วยนะครับ Hey Goody EVme และมิชลินครับอย่างที่คุณมั่นใจพร้อมเคียงข้างทุกการเดินทางและขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูรายการบอแวร์คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับฝากไลค์ฝากกด subscribe ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับแอลลี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
นี่แล้วตอนที่แบบไปอยู่เกาหลีใช่ป่ะครับ
ค่ะ
พี่อยากรู้ว่าได้มีโอกาสแบบไปออกไปเที่ยวออกไปช้อปปิ้งอะไรอย่างงี้ป่ะ
หนูเป็นคนที่
แบบ
เอ่อค่อนข้างชอบเก็บตังค์ค่ะ
เออ
เวลาช้อปปิ้งเลยจะแบบ window shopping หรือไม่ก็ scroll ดูเฉยๆค่ะ ไม่ไม่ซื้อของเลยค่ะ ใช่ หนูจะ
คือแค่เดินผ่านไปดูตรงกระจกแล้วก็โอเคแล้ว
เดินผ่าน ใช่ค่ะ
แล้ว
แค่แบบ โอ้ so pretty
แล้วแล้วในออนไลน์ก็แค่ก็แค่แบบว่าเอ่อดู
ใช่ค่ะ
แล้วก็จบเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบ
ว้าว
I wanna keep my money as well อยากจะ
เออ
save ให้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางชิ้นหนูก็รู้สึกว่าแบบหนูจะได้ใส่ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคนคิดมากก่อนที่จะซื้อมากๆเลยค่ะ
เออ อืม เออ แต่ว่าเงินที่ได้มาทุกวันนี้ก็แบบว่าสะสมไว้เยอะมาก ไม่ค่อย
ก็
spend
จริงๆหนูไม่รู้เลยค่ะว่าแบบ how much I have เพราะว่าเพราะว่าค่ายหนูดูแลแล้วก็แม่หนูดูแลหนูก็เลยแบบ
จริงเหรอ อ๋อ
I don't wanna know อย่างเงี้ยเพราะว่าดูหมอดูแล้วเขาบอกว่าอย่าให้หนูเก็บตังค์เองหนูก็เลยอ่าโอเคค่ะเชื่อ
<laughs> จริงเหรอหมอดูบอกว่าไม่ต้องเก็บตังค์เอง
ใช่บอกดีแล้วที่แบบให้คนอื่นดูแล
อ๋อ